สวัสดีครับผมวิไลเกิดรัตน์อยู่บ้านเลขที่สั้นที่ตำหนึ่งหมู่ที่กำลุน Lansaka ครับ ปัจจุบันเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลกำลูน และเป็นประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอ Lansaka ครับ คติของผมคือทำ ทำดีไม่หวังผลตอบแทนครับคือ ทำทำเศรษฐกิจพอเพียงคือ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในการแนะนำให้ทุกครัวเรือน ทำแบบนี้ก็เป็นการประหยัด มีความสุขหมาปานก็ผมนะ ลูกมะนาวลูกปัก ปักเกลี้ยงปัก ปักโอราปาใบลาปักแม่นะ ปักวัวชายขมิ้นตะไคร้ข้านี่ปลูกไว้รอบบ้าน เราไม่ต้องไปซื้อของเพื่อนคือลดรายจ่ายนะเพิ่มรายได้คือปลอดภัยกับตัวเองครับแนะนำให้ทุกครัวเรือนนะปลูกผักกินเองปลอดภัยชีวิตคือไม่ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ต้องทำรังตังไว้มันคือมันมาอยู่เองหรือว่ามันเช้าเราเก็บกาเช้าที่ร่างบอกได้น้ำว่านนะซึ่งดูน้ำว่าน ผมจะใกล้คนละสี่ร้อยจับถ้าไก่เมาที่บ้านจะจับยี่สิบวันครั้ง ย่ำลูกไม้ตีถ้าพ้นไม้นานยี่สิบวันครั้งคือได้สี่ครั้งสมมติได้ลังหนึ่งทางขวดเราจับสี่ครั้งได้หนึ่งลูกต่อลัง ซึ่งขวดสี่สี่ร้อยแกเลย ได้ได้ได้เพิ่ม การเลี้ยงไส้เดือนก็ทำมาหลายปีก็เป็นการลดต้นทุน ไม่ต้องซื้อปุ๋ยมักเผือนก็ไม่ต้องจ่ายปุ๋ยอินทรีย์คืออันนี้ไปเป็นการปรับปรุงดิน คือเราจ่ายคิวอะ ลงทุนลงทุนกระสอบสมมติกระสอบ หนึ่งกระสอบก็เป็นคิวได้ประมาณก้อนกระสอบ ได้ประมาณก้อนกระสอบ เพิ่มรายได้คือ จากเราซื้อคิวเป็นซอบห้าสิบบาทเราทำเป็นหมุนหมุนได้เดือนแล้วกิโลยี่สิบได้ประมาณ เกือบสิบโลแล้วต่อตอนหนึ่งกระสอบครับ ขยะอินทรีย์ในครัวเรือนก็เราไม่ต้องเตียวทิ้ง ไม่ต้องไปทิ้งให้มิ้นใช่ไหมเอามามัก ก็ ทำเป็นปุ๋ยมักน้ำก็ใจเนี่ยใจ เปลือกไข่ ส่วนมากที่บ้านนั้นทำเปลือกไข่หมาก เปลือกไข่เปลือกสับปะรดเปลือก เปลือกมะละกอเปลือกผักที่ทำในครัวเรือน เป็นการลดรายจ่ายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ก็เอาเศษไม้ที่เขา เลือดทิ้งนะกลับมาเผาต้าน กลับเป็นต้านเนี่ยขายได้หรือ จ่ายในครัวเรือนไม่ต้องไปซื้อต้านของคนอื่นมาซึ่งก็เคยอยาก สนใจ จะโทษนายไปตึงตีเลยจนว่าเขาเผาได้เลยกลับจนว่าเขาได้ใจเลย แต่นี้ได้ตั้งท่านได้ตั้งควันหลายแมงซึ่งปิดไว้สามวันนั้นเย็นก็เปิดเลยได้ประมาณห้ากระสอบนะกลางละห้าร้อยใกล้ได้กับ กับก็ปกติก็ผมที่ทำอยู่นี่นะมีปุ๋ยไส้เดือนปุ๋ยมักแห้งปุ๋ยมักน้ำกับ ไอ้เป้าต้านนะครับคือโซ่ในนอกนั้นก็เป็นโซ่ในกับกับตุ้นลาดของตุ้นกับที่ ตะกำเผือทิ้งเวลาชุมชนชีวงก็เละก็ไปโซ่ในนักเรียนกศน Lansaka ที่ของวัดป่านะครับ มักใน เรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงคือต้องทำหัวใจรักของนี่คือการทำบัญชีรับใช้ครับ คือสิ่งแรกแกเราเราเรามาทำแล้วเรามามาเปิดดูว่าสิ่งแรกแกเราลดได้สมมติเราเราจ่ายมากเราลดได้ครึ่งนึงจ่ายลดได้ได้ ได้รู้ว่าเรา เราปีนึงเราจ่ายแต่ใดเรารับแต่ใดนี่คือหัวใจสำคัญของการทำ บัญชีครัวเรือนครับ ถูกถูกรอบคือเศรษฐกิจพอเพียงคือเรื่องนี้สำคัญว่าเพื่อนคือรักคือผู้นำโจเลยนะการทำเป็นนะเป็นมัน เราเป็นที่ เราทำได้มันเรามาปีโกแล้วเป็นเราทำได้เราทำเองนะทุกเมื่อเราเป็นแกเราทำไม่ได้คือมันกลุ่มกะสร้างผืนต้านของอันก็ส่งง่ายต่างของอบต ก็ว่าจะทำเองของเขานะ ที่เราทำได้คือทำเองก่อน เป็นขั้นตอนขั้นแรกครับทำเองคือเหมือนเด็กกัญญานะ เด็กกัญญาเราปลูกปัก ปลูกปลูกปักไว้กินเองปลูกปักผมส่วนมากันไปปลูกให้โรงเรียนนะ ปลูกที่วัด ปลูกที่ศาสนาปลูกได้ เพื่อค่อยก็ค่อยก็กินได้คือเราเราไม่ใหญ่ว่างใหญ่ไข่นะก็มือแจกจ่าย แจกจ่ายทุกคนได้กินกันผม เป็นผู้นำอชครับเป็นมาสิบห้าปีนะยึดหลักคือการตัวเองเป็นต้นแบบซึ่งก็โซ่หน้าชาวบ้านไปทำก็ ทำทำมาหลายๆอย่างตั้งแต่ทำปุ๋ยมักทำน้ำมักทำเป้าต้านงาเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงผึ้งปลูกปักต้นต่างรอบๆบริเวณบ้านเขาทำให้เป็นต้นแบบคนต่อให้ให้เพื่อนเห็นว่าเรา ทำก่อนครับซึ่งเราก็สอนให้เพื่อนทำตามนะครับ